ชีวประวัติคติธรรมและปฏิปทาของพระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมธโร พระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตแก่กล้าเสนอ ตอนที่ 24 เรื่อง พรรษาที่ 8 ปราบโจรผู้ร้ายให้กลายเป็นคนดี ท่านพ่อลีธรรมธโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ธรรมดาของปลาย่อมเห็นน้ำเป็นของสนุกเพลิดเพลินฉันใด บุคคลผู้หนาแน่นไปด้วยอวิชชา ก็ย่อมเห็นเรื่องยุ่งยุ่งเป็นของเพลิดเพลินเป็นของสนุกเหมือนกับปลาที่เห็นคลื่นในน้ำเค็มเป็นของสนุกสำหรับตัวมันฉันนั้น ในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลีธรรมธโร ได้เล่าต่อไปอีกว่า ท่านพ่อลีธรรมธโรได้ออกเดินทางจากประเทศเขมรถึงเขตแดนอำเภออรัญญประเทศเข้าสู่เขตประเทศไทย เดินตามแนวชายแดนเทือกเขาบรรทัด ตัดเข้าดงลึกอันเป็นเขตจังหวัดนครราชสีมา ข้ามทางช่องบุพราม แล้วเดินทางต่อไปยังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีอันเป็นถิ่นที่มีโจรผู้ร้ายชุกชุม ท่านพลีธรรมธโรได้เล่าธุดงค์ในครั้งนี้ต่อไปอีกว่า ในปีพุทธศักราช 2477 เราอายุได้ 28 ปี เป็นช่วงฤดูฝนฟ้ากระหน่ำเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าการเข้าพรรษาจวนเข้ามาแล้วมีฝนตกเป็นระยะระยะ ในทางที่เดินเปียกปอนย่ำโคลนและลื่น การป่ายปีนและบุกป่าฝ่าเขาเป็นการยากลำบากยิ่งนัก สัตว์กินเลือดเช่นพวกตัวท่าก็ชุกชุม สัตว์กินเนื้อเช่นเสือก็มีมากแต่สัตว์ที่กินทั้งเลือดทั้งเนื้อเช่นมนุษย์ในป่าลึกมีจำนวนไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน การเดินทางไม่ค่อยจะสะดวกเราและศิษย์ที่ติดตามได้เดินวกออกมาทางชายเขาพะงอบเดินทางเรื่อยไปทางช่องวังหอก ถึงหมู่บ้านตะคอที่ลือชื่อเรื่องโจรผู้ร้ายและยาพิษ เราได้อยู่จำพรรษา ในเสนาสนะป่าบ้านตะคอเหนือตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่แนวเทือกเขาใหญ่ มีลำธารไหลเอื่อยตามธรรมชาติลงมาทางอำเภอประจันตคาม เราได้พักจำพรรษาอยู่ที่เชิงเขา มีศิษย์องค์หนึ่งชื่อพระสน ไม่ยอมอยู่ด้วยขอไปจำพรรษาที่เขาคอกจังหวัดนครนายก เป็นอันว่าในพรรษานั้นได้อยู่ด้วยกัน2รูปและลูกศิษย์ฆราวาสอีก2คน พักจำพรรษาอยู่ที่วัดร้างๆมีศาลาเก่าๆจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่หลังหนึ่งอยู่ริมห้วยใหญ่น้ำลึกที่ไหลผ่านมาจากน้ำตกบนเทือกเขาใหญ่ตลอดพรรษาถูกน้ำป่าท่วมถึง7ครั้ง บางครั้งบางคราวท่วมมากถึงขนาดว่าต้องปีนขึ้นไปนอนอยู่บนขื่อศาลาได้รับความลำบากรำคาญมากหมู่บ้านนี้หนาแน่นไปด้วยยาเบื่อผู้คนนิยมการขโมยวัวขโมยควายโจรผู้ร้ายก็ชุกชุม เราถูกทดลองด้วยยาเบื่อหลายครั้งแต่ไม่เป็นอันตราย เราได้พยายามอบรมสั่งสอนจนกระทั่งบางคนถึงกับละทิ้งเรื่องยาเบื่อและงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ใหญ่ๆเช่นวัวควายเป็นต้น เรื่องปราบโจรคนร้ายให้กลับกลายเป็นคนดีเหล่านี้ได้โด่งดังสะพัดไปทั่วจังหวัดปราจีนบุรีในขณะนั้น และข่าวนี้ได้ไปถึงหูเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีวัดมะกอกและเรื่องนี้ได้ถึงหูหลวงศิลป์สงครามผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีในขณะนั้น พอออกพรรษาท่านเจ้าคณะจังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ได้พยายามติดตามหาเราจนพบท่านทั้งสองได้ขอร้องให้เราอยู่ช่วยอบรมสั่งสอนและปราบปรามคนร้ายตามชายเขาชายแดนในเขตจังหวัดนี้ เราจึงคิดว่า เราต้องหนีไปที่อื่นมิฉะนั้นก็จะมีข้อผูกมัดให้ช่วยงานและกิจพระศาสนาอื่นที่สำคัญยิ่งก็ยังรอเราอยู่ จึงออกเดินทางไปพักอยู่ตามถ้ำและเงื้อมผาต่างๆเช่น ถ้ำหลวงตาเคนเขาอีโต้เขาสิงโตเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว ท่านพ่อลีธรรมธโรได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ระหว่างที่ท่านเดินทางจากเทือกเขาใหญ่มุ่งตรงไปยังเทือกเขาฉกรรจ์นั้นต้องผ่านทุ่งนาอันเวิ้งว้างกว้างไกลสุดสายตา มีชาวนาคนหนึ่ง ซึ่งกำลังไถนาอยู่ มองเห็นท่านเข้าก็นึกในใจว่าเอ๊ะ พระมาจากไหนกันหนอแกจึงหยุดงานที่ทำไว้และวิ่งตรงไปยังท่านพ่อ พร้อมกับตะโกนถามไปแบบซื่อๆว่าพระฉันเช้าหรือยัง ยังไม่ได้ฉันโยมท่านพลีตอบนิมนต์รอก่อนแล้วแกก็วิ่งลุยน้ำโคลนไปปล่อยควายออกจากคราไถ จากนั้นแกก็วิ่งไปยังกระท่อมปลายนาบอกลูกบอกเมียทำข้าวปลาอาหารแล้วก็วิ่งไปหาท่านพ่ออีก ท่านอาจารย์นิมนต์ไปฉันที่กระท่อมน้อย แกนั่งพนมมืออยู่บนคันนาเนื้อตัวเปื้อนขี้โคลนมอมแมม ไม่ไป เราหยุดตรงไหนเราก็จะฉันตรงนั้น ท่านพ่อลีกล่าวตอบแกก็วิ่งไปบอกลูกบอกเมียให้ขนข้าวปลาอาหารมาถวายท่านอยู่กลางหัวคันนาที่มีแต่หญ้า มีแต่ขี้โคลนขี้ตมเฉอะแฉะ ท่านพ่อก็นั่งฉันอยู่ที่นั้นท่านฉันอย่างอริยมุนี นั่งฉันอย่างสงบเสงี่ยมทอดสายตาลงต่ำ ไม่ได้ปริปากสนทนากับชาวนาคนนั้นแม้แต่น้อย เมื่อท่านฉันเสร็จชาวนาจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านอาจารย์ผมขอฟังเทศหน่อยเพียงย่อๆก็ได้ ท่านพ่อได้เทศอานิสงส์ของศีลห้าให้แก่ชาวนาฟังเป็นต้นว่า เมื่อผู้ใดมีศรัทธาก็เท่ากับมีทรัพย์แล้วย่อมเป็นผู้ไม่จน ศีลเหมือนผ้าขาว ที่หุ้มห่อพันกายให้งดงามเหมือนกลีบดอกบัวที่หุ้มห่อความหอมของเกสรไว้ และเป็นตัวปหานธรรม ที่คอยตัดทำลายความชั่วทุจริตทางกายให้เป็นกายสุจริตนี้เป็นตัวศีลแต่ก็ยังไม่ดีนักและเมื่อมีศีลแล้วก็จะต้องมีธรรมกำกับด้วย แกได้ฟังดังนั้นน้ำตาแกไหลพรากพร้อมพนมมือกล่าวขึ้นว่า ท่านอาจารย์ ผมเคยบวชมา15 พรรษา คำเทศเช่นนี้ผมไม่เคยได้ยินได้ฟังจากใครมาก่อน ท่านอาจารย์ไปเอาคำเทศคำนี้มาจากไหนพิสดารลึกซึ้งยิ่งนัก ต่อมาชาวนาคนนี้ ได้รักษาศีล8จนตลอดชีวิตและปีหนึ่งแกจะพูดเพียง7 วันเท่านั้นแกทำอย่างนี้จนกระทั่งถึงวันตาย จากนั้นชาวนาคนนั้น จึงไปส่งท่านพ่อที่เขาฉกรรจ์ข้างล่างมีบ่อน้ำอุ่นท่านล้างเท้าด้วยน้ำอุ่นอันเกิดจากธรรมชาติแล้วจึงขึ้นไปอยู่ในถ้ำทะลุที่นั่นมีพระบุญมีซึ่งเป็นพระมหานิกายพักอยู่ เช้าวันหนึ่งท่านและพระบุญมีออกจากถ้ำทะลุลงมาโคจรบิณฑบาตพบศพคนถูกฆ่าตายอยู่เชิงเขาศพนั้นกำลังขึ้นอืด มีหมูหนอนชอนชัยแมลงวันตอมหึงส่งกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งไปทั่ว พระบุญมีที่เดินตามหลังก็เกิดความกลัวและตกใจจึงพูดขึ้นว่านั่นนั่นศพคนตายท่านอาจารย์ อย่าพูดมากท่านพ่อหลีนิ่งไม่สนใจอะไรเดินโคจรบิณฑบาตต่อไปอย่างปกติ ในตอนเย็นของวันนั้นท่านนั่งภาวนาอยู่ในกลดเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวใหญ่ ออกมา3 ตัว ตัวหนึ่ง มันมาเดินวนเวียนอยู่รอบมุ้งกลดของท่าน มันเอาเท้าสอดเข้าไปในมุ้งของท่านด้วยคำรามอยู่ข้างๆบ้างเอาเท้าแย่โดนสบงจีวรของท่านบ้างหมอบบ้าง มันหยอกเย้าองค์ท่าน เหมือนกับแมวตัวน้อยๆเล่นกับเจ้าของจากนั้นมันก็วิ่งเข้าป่าไป พอท่านภาวนาเสร็จแล้วก็ออกมาจากกลดและพูดกับโยมคนหนึ่งว่าโยมปกติเสือมีแต่กินคนล่าคนล่าเนื้อ ส่วนเสือมีธรรมะเล่นกับพระอาตมาก็เพิ่งเคยเห็นเสือเขาฉกรรจ์นี่แหละเสียดายนะเสือตัวนั้นมันซุกซนนักเดี๋ยวมันจะตายโหง อยู่มาอีก1 เดือนเสือตัวนั้นก็ถูกเขายิงตาย จากนั้นท่านพ่อลีท่านก็ย้ายไปพักยังถ้ำต่างๆโดยรอบเขาฉกรรจ์ ซึ่งมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยเป็นจำนวนถึง150ถ้ำ ท่านเพลินใจดื่มด่ำในรสแห่งวิเวกภาวนาและสันโดษเป็นอย่างยิ่งจากนั้นท่านก็มุ่งหน้าตรงไปยังจังหวัดจันทบุรี